ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนายตนุพัฒน์หรือปอและนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตเดินทางมาฟังคำพิพากษาในคดีที่อัยการจังหวัดนนทบุรีเป็นโจทยื่นฟ้องคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาหลังจากนายตนุพัฒน์และนายไพบูลย์ซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งและสองให้การรับสารภาพในชั้นศาลไปเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาโดยศาลมีคำพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามฟ้องให้จำคุกจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลาห้าปีแปดเดือนปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทแต่จำเลยมีเจตนาจ่ายค่าชดเชยเยียวยาบรรเทาโทษแก่ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งและมีเหตุอันควรปราณีพิพากษาให้จำคุกเหลือสองปีเก้าเดือนปรับเป็นเงิน หกหมื่นสี่พัน บาทและให้รอการลงโทษเป็นเวลาสามปีรายงานตัวบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะส่วนจำเลยที่สองศาลมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกเป็นเวลาสี่ปีสี่เดือนและปรับ หนึ่งแสนแปดพัน บาทถ้วนแต่จำเลยที่สองมีเจตนาเยียวยาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายจนเป็นที่พอใจลดโทษให้กับจำเลยที่สองเป็นจำคุกเวลาสองปีสองเดือนปรับ ห้าหมื่นสี่พัน บาทถ้วนและให้รอการลงโทษเป็นเวลาสามปีบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ